อ่าลองคู่เอกของเรานะครับไฟแดงเสาโทออัจฉริยะส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ที่สำคัญชิงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สามมวยรอบห้าดาวเงินล้านครับบริษัทแฮนดูโร่ไทยแลนด์จำกัดครับปั๊มน้ำแฮนดูโร่ทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทรศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้าพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
โอ้เมาเมาครับแม่โดนแข้งเข้าไปครับ
โอ้โห โดนเกี่ยวนะเกี่ยวแล้วก็ตวัดแข้งเข้าไปนี่โอ้เมาเลยนะครับเป๋ไปเหมือนกันนะครับเอาละครับตอนนี้เสาโทเริ่มจะเห็นช่องแล้วนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำเป็นการใหญ่มีศอกเอาโอ้โหแต่ว่ายังประมาทไม่ได้นะครับสายเลือดก็มีหมัดนี่เริ่มฟื้นดูว่าพยายามจะบวกเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับแม่จังหวะเอียงไปเอียงมาเมื่อสักครู่ครับ ตอนนี้นี่เหมือนเสาโทเนี่ยเป็นฉลามได้กินคาวเลือดฮะอยากไปปิดเกมแล้วครับ โอ้เหมือนเหมือนจะฟื้นแล้วครับสายเลือด โอ้เดินไปเมื่อสักครู่นี่เจียนอยู่เจียนไปเลยนะครับ โอ้มีเอียงไปเอียงมาเรียกได้ว่าเมาแล้วครับเอาตั้งกันใหม่สู้กันใหม่วงในแม่จะเด้งตีนี่เจอเหลี่ยม
เออเฮ้อนี่ครับโอ้โห สุดๆเลยครับมาชิงอันดับสามมวยรอบห้าดาวเงินล้านมาเสียบแล้วคาไว้เสาโท นี่ครับมามีฮุกซ้ายนำไปก่อนครับใส่เลือดดูครับอือหือมาลูกการขอต้นเกมนี่มันทำให้เกมมันเข้มข้นแล้วครับแบบนี้
มาเริ่มกันใหม่นะครับยังคงเดินเหมือนเดิมโอ้เสาโทนี่ไม่มีตกใจรุ่นพี่เก๋าเกมอยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้สายเลือดนี่เริ่มจะเล่นเกมครับ
แหมดูว่าจะมีความสดชื่นนะครับ หลังจากที่เมาไปครับแล้วก็ตอนนี้นี่ก็พยายามที่จะเอาคืนครับทางด้านสายเลือด แต่ว่าเสาโทเองก็ดูแล้วมีศอกคอยรบกวนตลอดนะครับ เป็นอาวุธที่เอาไว้ เรียกได้ว่าดับความมั่นใจครับของสายเลือดอ่ะแต่แม่จะจะเกี่ยวครับโดนแข้งซ้ายขวาหลุดโดนหมัดแล้วโอ้กอดรัดล่างแล้วเทเลยครับแม่นี่แหละประสบการณ์
โอ้โหนี่ ว่าแข้งสายหน้าวันนี้ทำงานได้ดีครับไฟแดงเสาโทมาแต่ว่าดูครับสายเลือด มาไม่ยอมง่ายง่ายอยู่แล้วครับจอมฝีมือรุ่นน้องอ้าวในอ่านี่ครับทำอะไรกันไม่ได้อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางก็ดึงแกะแยกออกมาก่อนครับ
ก็พยายามจะเบียดจะเล่นยังไม่ท้อยังไม่ยอมอยู่แล้วนะครับสายเลือด มีหมัดมีแข้งเอามาดูกันที่วงในจะเบียดจะปล้ำในแต่ว่าเสาโทอาศัยลูกเก่าแล้วครับล็อกกดแขนเอาไว้ไม่ยอมให้สายเลือดนั้นขึ้นบนตีได้ง่ายๆนะครับ มาดูนะครับในช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่สี่ ดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับเสาโท จังหวะการล็อกโอ้โหล็อกแล้วก็ตีประคองเกมเผาเวลาไปเรื่อยครับ
ก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของลูกประสบการณ์ของเสาโทแหละครับ ที่วันนี้นี่แม่ ทำได้ดีครับในส่วนของการ ปิดเกมครับไม่ให้ทางด้านสายเลือดเนี่ยทำได้ต่อเนื่องครับแล้วดูยกนี้ อ๋อเป็นฝ่ายนำนี่ก็แหมแต่ว่าต้องต้องระวังหมัดอยู่นะครับ โอ้หมัดฮุกซ้ายเมื่อสักครู่อ่ะ แบกหมัดเข้าไปเดี๋ยวดูว่าจะมีหรือเปล่าครับ ทางด้านสายเลือด เตรียมมาไหมครับไม้ตายสุดท้ายต้องงัดออกมาแล้วครับแหมแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้จับทางยากเหลือเกิน
อือหือ มามาถึงตรงนี้ เสาโทเวลาแกใครเวลาแกออกนำใครแล้วมันมันไม่ง่ายเลยครับที่คู่ชกหาจะตามเข้ามาได้แต่ว่า วันนี้สายเลือดตั้งใจเต็มที่ตอนนี้แหมฝีมือไม่ต้องสนแล้วครับฝีมือไม่ต้องสนแล้วมาหาตัวเสาโทแล้วก็ควงกำปั้นเข้าไปแต่ว่าดูครับโอ้โหแกก็แหมล็อกเอาไว้กินเวลาไปก่อน มาผู้ชนะ ฝ่ายแดงครับจอมฝีมือรุ่นพี่อย่างเสาโทออัจฉริยะ ชนะคะแนนสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับมาคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสามไปครับสุดยอดเลย